ทุกคนวันนี้เขาจะมาเอบอถ่ายอีเมะกินซ้ำตำเนอะนี่างมาบอมาเข้ากองน้ำข่อยหลยนี่ดินางกินูนเดียวแล้วทายแล้วเ <c oughs> ละและ้วนางก็กินเต็มที่ <c oughs> แม่เอ่ ไปดีทุกคนวันนี้เขาจะมาเบิง้งเบิ้งแม่กินสต๊อกตามมซาซานเพราะว่า,า,วาในในไงมา <iet> เป็นกะแบบไงเด้อามือออกเด้อเออกินกินนี่นนะเบิ้งน,นางกินสต๊อกไทยเหมืมนหอนเวอกำไรไหลย,ย,ย้อยนี่นนะ มีนังไก่กับอีกเจ็บปะเจ็บปะอยนนู่นกงอากินน่กิันเป้งน่มันน่าว้าแซ่บแซ่บ มันนี่มันนี่ดาบกินเนาะมาบิงนั่งบึงแม่กินซื้อๆเกบิงเรากินเป็นตาแซบลายก็เลยอัดคลิปให้เพีย้นอนบึงตำไทยพี่น้องจำเลยอ๋อจำซัวมาสั้น ซื้อไทยซื้อไทยแม่กดตก80ตกเลยตกมากอะไรมากๆเลยเกี่ยวคนตายบอกว่าอะไรมากๆเลยประสานตกไปมากกว่า80ดิมึงเข้าเข้ากัน อ้คนกับเ,เขาอ่ะนี่มาเดินมาเดินกินนกันมาเดินมาเดินทั้งวาวทั้งอายพี่นนองมึงไหมมึนกำลังออกคลิปครั้งแลกแต่ละเทีันเอิญกินน้ำก็ม่กินมันนี้เลยเอฟไทยเอาพิน่น สมใจนางอยากกินข้าวอยากกินตำมกหุง